สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้นะคะก็ มา ใส่มองนะคะ วันนี้วันนี้ว่างนะคะเนาะ อ่านานแล้วนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะมาใส่มองนะคะให้ดู วันนี้ว่างก็เลยมาใส่มองนะคะ นี่นะคะวันนี้น้องช้างก็แม่กำไรก็อยู่ที่บ้านนะคะเนาะอยู่ที่บ้านแม่ควานนะคะ ก็ตัดหญ้านะคะให้กับแม่กำไรนะเรียบร้อยแล้วก็มา ช่วงนี้น้ำลดแรงมากเลยนะคะหนูทางด้านนู้นก็จะเป็นชายหาดนะคะ ไม่ลึกนะคะ ตรงนี้ก็อ่าไม่ไม่ท่วมหัวเท่าไหร่เนาะ
ไม่ลึกครับ
ไม่ลึกแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำบกนะคะ ปีนี้น้ำลดแรงนะคะ ปีนี้น้ำลดแรงมากนะคะ นี่นะวิว นู้นก็มีนะคะ วันนี้ว่างแล้วก็เลยมา เราะนะคะลองใส่มองดูนะว่า อาจจะมีปลานะคะให้กินหรือเปล่านะคะเนาะเพราะว่าน้ำลดลงเยอะมากเลยนะคะไม่ได้ไม่ค่อยมีเวลามาดูนะคะ น้ำก็ลดลงเยอะมากเลย วันนี้เอาเด็กชายตังมาด้วยนะคะนี่เด็กชายสตัง ปักคำตังน้อย หยิบเลย ดูทรงผมนะคะแม่แม่ดูทรงผม <laughs>
เมื่อวานอาจจะเห็นเป็นสีดำนะครับ
วันก่อนเป็นสีดำวันนี้เปลี่ยนสีนะนี่ดูทรงผมนะ เด็กๆช่วงนี้ปิดเทอมนะคะเขาก็จะชอบนะคะก็คือการย้อมผมเนาะเพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เทศกาลสงกรานต์เด็กๆก็ อ่ะเห็นคน วัยรุ่นนะคะเขาย้อมผมกันก็อยากย้อมนะคะนี่
วันนี้เราก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ก็ หกหัวนะครับหกหลักนะครับ
หกหัวนะคะเนาะ ก็ใส่ดูนะคะว่าพอจะมีลุ้นหรือเปล่านะคะ
เราใส่หกหลักนะครับวันนี้
ตอนนี้ก็ใส่ หัวสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ ตังๆก็นอนหลับแล้ว ตังๆบอกว่าวิวดีนะคะนอนหลับเลย นะคะบรรยากาศที่ที่เราเคยมาใส่นะคะแล้วก็ท้ายลง ด้านหน้านู้นก็เป็นชายหาดแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำลดนะคะน้ำลด ต้นปลาแล้ว <laughs> เป็นบรรยากาศนะคะนี่ ด้านหน้านะคะ เป็นซอกข้างในนู้นก็ที่ที่เราเคยไปใส่นะคะ เหมือนกันนะ ตรงนู้นก็เป็นหาดหมดแล้วนะคะ ด้านหน้าไกลๆก็เป็นหาดนะคะ นี่ก็หัวสุดท้ายแล้วนะคะ เราเริ่มใส่ตั้งแต่ด้านล่างนู้นนะคะหนู มานะคะ หัวแรกมา อันนี้เป็นหัวที่หกนะคะ นี่หัวสุดท้าย
หัวที่หกครับใส่
อันสุดท้ายนะคะ
ใส่หัวสุดท้ายครับนี่หกหลักครับ
อ่า ลองดูนะคะ ว่าว่ามันจะ อ่ะ มานไหมนะคะเนาะ เพราะว่าก็หากินตามธรรมชาตินะคะเนาะ โดนบ้างไม่โดนบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะเนาะ
ครับ
ก็มาลองดูนะคะ
อันนี้ของเรามองไม่เห็นนะครับ
นกเป็ดบ่คุณสามโตนะ
ฮะ
นกเป็ดบ่ สามโต กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ
นี้เรา
ปลา ปลานี้ขึ้นดีนะคะนี่
ปลาหาวอยู่เหมือนนี้
ปลาหาว เขาบอกว่าปลาหาว อันนี้นอนหลับแล้วบ่นี่ นอนหลับจริงไหมนี่
อย่ามาลุ้นต่อในช่วงเช้าบ่
จะมาดูนะคะ ช่วงเช้านะคะนะว่า อ่ะ ตอนเช้าเราจะมากู้นะคะมากู้นะคะก็
ครับมาเก็บมองไป
มาดูนะคะว่าจะ อ่ะ
มันน้อยแค่ไหน
หมาน จะหมานหรือ ยังไงนะคะ ต้องรอรุ้นนะคะ กันยามเช้า บรรยากาศ พระอาทิตย์นะคะ ใกล้จะตกดินแล้ว บรรยากาศดีวิวดีวิวสวยนะคะ ธรรมชาตินะคะ หาอยู่หากินตามวิถีธรรมชาตินะคะ บ้านนอกบ้านนา นะคะ โอ้ย นึกว่านอนหลับ <laughs> เห็นนอนนิ่งๆ นึกว่านอนหลับ เอ้ย น้องตัง น้องตัง อ่ะเดี๋ยวเรา
นี่ก็ได้มาได้มาบวกเอานะครับนี่
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนเช้านะคะเนาะว่า
จะมาน้อยแค่ไหน
อาจจะมี ตัวนะคะ จะหมาน เยอะหรือน้อยแค่ไหนนะคะ ต้องรอลุ้นกันตอนเช้านะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ กว่าจะมาถึงก็ จะสว่างอยู่แล้วนะคะนี่ กว่าจะมาถึงเรือก็จะสว่างอยู่แล้วนะคะ พระจันทร์ยังไม่ลงเลยนะ เออ วันเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่า มองที่เราใส่ไว้เนี่ยจะมี ตัวหรือเปล่านะคะ จะหมานไหมเนาะนะคะ ต้องมาลุ้นกันนะคะ อ่าแม่แม่วันนี้ลุ้นจนเหนื่อย <laughs> ลุ้นผ่านไปสองอ่าสองหัวแล้วนะคะ ไม่เห็นสักตัวนะคะ รอรุ้นนะคะ หัวนี้อยู่นะคะนี่ หัวนี้ติดป่าด้วย โอ้โหขาดแล้ว มองนะคะที่ขาดโอ้ มีมาแล้วหนึ่งตัวให้ลุ้น
สิได้อาบน้ำแตะเช้าแท้
ติดบ่
อืม
นะ ลุ้นแต่ยังมืดๆนิดๆจนนี้ฟ้าสว่างมองเห็นชัดเจนนะคะ เพิ่งมาให้เห็นหนึ่งตัว <coughs> ไม่เป็นไรนะคะต้องลุ้นไปเรื่อยๆ
เอออาบน้ำเนาะ อาบแตะเช้าแท้มื้อนี้ นั่งนั่งดีๆเด้อ
โอ้โหโหโห ปลาปลา
ดึกไว้วะ เออ
ทำไมมันออกอะติ
ฮะ
ทำไมมันออกอะติโอ้
เออ
ไปเช็ค
ห่วย
เขาตัวให้ลงน้ำซื่อๆ หลุดแล้วนะตอนนี้เขาให้อาอาบน้ำเฉยๆนะคะแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำหมอ แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำนะคะเขาเลยให้อาบน้ำแต่เช้านะคะวันนี้ <laughs> เออกระโดดลงไปปุ๊บหลุดออกมาปั๊บเลยนะคะมอง เดี๋ยวเราลุ้นกันไปต่อนะคะ ติดอีกแล้วนะคะตอนนี้อ้าวขึ้นได้แล้วนึกว่าจะได้อาบน้ำแต่เช้าอีกนะ
อาบดูไรเว้ย
<laughs> นึกว่าจะได้อาบน้ำอีกรอบนะคะ
ปลาสางเหยียบ ช่วงนี้มันไม่ค่อยถูกมองนะครับช่วงนี้ปลาช่วงนี้มัน มันหมดยามนะครับ
หมดยามนะคะ ใกล้จะเข้าหน้าฝนก็จะเป็นฤดูวางไข่นะคะ
ปลาเขาก็จะไม่ค่อยถูกมองเหมือนแต่ก่อนนะครับ
ก็จะเป็นฤดูวางไข่แล้วก็จะไม่ค่อยได้มาใส่นะคะ เพราะว่าต้องปล่อยให้เขานะคะได้วางไข่ ออกแม่แพร่ลูกนะคะ ต้องอนุรักษ์ เหมือนเพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงช่วงปลาวางไข่นี่ไอ ชลไอกรมชลประทานเนาะ ใช่ไหมลูกโอ้กรมประมงนะคะกรมประมงเขาจะไม่ค่อยให้ใส่มองนะคะ
นี่นะครับ ปลาเก้ง
ปลาเก้ง
ปลาช้างเหยียบ ลุ้นตรงนี้แหละครับนี่ ปลาอะไรนี่
ปลาอะไร เห็นหางแล้ว เห็นหางแล้วปลาตะเพียน
ปลาจะกอกครับ
ฮะ
จะกอก
จะกอก
จะกูครับจะกู
จะโกกจะกอกกระโบก โอ้
นี่ครับ
นี่นะตัวใหญ่โอ้โห ตัวอย่างใหญ่เลย
มีลุ้นครับมานี่มีลุ้นครับนี่ ปลาจะกูครับ ปลาไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เออ
เป็นโลครับไซส์เป็นโลครับ
อืม
อ่ะอนุญาตปลดก่อนนะครับ
วันนี้ก็สรุปได้ <laughs> ได้หนึ่งแกง
ปลาสามตัวครับ
มองห้าหกหัวนะคะได้อยู่แค่นี้นะคะนี่ ปลาสามตัว ไม่ค่อยถูกนะคะปลา
ปลาไม่ค่อยถูกมองนะครับ
ปลาไม่ค่อยถูกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นชายหาดอยู่ด้านหน้า น้ำเริ่มลดตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ
นี่ก็จะเดินทางกลับนะครับ
จะกลับบ้านแล้วนะคะใส่แล้วก็ อ่ะไม่ค่อยถูกไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะก็
พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
ยัง พอได้กินอยู่นะคะวันนี้นะคะ การหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตนะคะธรรมชาติ
มันเอาแน่นอนไม่ได้หรอกครับ
ค่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ